อ่าครับ พอดีจะไปเที่ยวที่หาดทรายแก้ว มาแวะ เจอทุเรียน
ได้เนื้อเยอะไหมเนี่ย
เราจะกินทุเรียนกันนะครับ ทุเรียนลูกใหญ่ พ่อค้าปอกทุเรียน โอ้ลูกใหญ่ๆเลยครับ
ห่ามแต่ขี้ครับ
กินให้สะใจไปเลยครับวันนี้
ให้จมเหงือกกันเนาะ
ลูกใหญ่นะครับเนี่ยลูกเป็นพันนะเนี่ยลูกหนึ่งพ่อค้าบอกกินให้สะใจไปเลยลูก
Wow.
แต่แต่ขี้ก่อนแต่ถ้าจะกินนิ่มก็ได้มันก็นิ่ม แต่ถ้าเอานิ่มไปแล้วมันจะไม่แข็ง
เจ้าเดียวครับ อันนี้คนเดินทางมาทางพัทยา เยอะนะครับ ใครอยากกินทุเรียนก็มานะ เส้นนี้นะ
ขายทุกวันครับ
มีขายทุกวัน โอ้โหดูดิสะใจมากเลย
Wow.
ยิ่งสุกยิ่งเหลืองนะพี่ยิ่งสุกยิ่งเคี้ยว
ครับ
อย่างพวกนี้มันจะนิ่มกว่าใช่ไหม
นี่นะฮะ ร้านอยู่ตรงนี้นะครับ ทางขึ้น สัตหีบ ฝั่งนี้ไปพัทยา หาดจอมเทียนฝั่งนี้นะครับ ผมไปหาดทรายแก้วนะครับเดี๋ยวลองชิมนะฮะ อืมรสชาติดี หวานมากอร่อยครับ
เอาสักหน่อยครับ เอาเลยมันอย่างนี้ไม่มีกลิ่นเนาะ อย่างนี้ยังไม่มีกลิ่น ผมไม่กินผมกินนิ่ม
เดี๋ยวสแกนแป๊บนึง
โอ้เนื้อกับสองโลน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายตังค์อะไรครับกินเขาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมมันเป็นวิ
นะ
อ่าครับตอนนี้เราขึ้นรถกันแล้วครับ
ถูกใจอะไรเขาจะมาเอาจะมาทุเรียนนี่แหละ
ได้สมบัติมาหนึ่งชิ้นนะครับทุเรียน ดูฮะ ทุเรียน
นี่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 
เอ้าเนื้อได้แค่นี้เหรอ
โอ้
อ๋อสองกล่องนะครับสองกล่องแล้วกินอยู่หน้าร้านอีก
สองกอง
สะใจไปเลย
ใหญ่มากเลยเท่าหน้า
อยากกินทุเรียนพอมาเจอพอดี <laughs> เขาจัดเลย
ใหญ่กันหน้าเลย
ไปไปหาดทรายแก้วต่อกันเลย
ไปแล้ว
Let's go เราก็ได้มาถึงทางเข้า หาดทรายแก้วของสัตหีบนะครับ ก็จอดรถ พาถ่ายวิวหน่อยครับ สวยครับช่วงนี้น้ำทะเลใสมากสีฟ้า ตรงนู้นเช่าเรือยอชต์นะ แต่ผมคงไม่ได้ไปเช่าหรอกฮะเรือยอชต์ ไว้ปังๆกว่านี้ก่อนเดี๋ยวพาไป ขี่เรือยอชต์ แต่นั้นขี่ไปขี่เรือคันนี้ก่อนดีกว่า <laughs> ไป พูดเล่นนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปที่หาดแล้วนะครับ พอดีพา ทีมงานจอดถ่ายรูปกันก่อน นะครับ ไป let's go อ่าครับ เรากำลังขึ้นเขาที่จะ ไปหลังเขานี่นะครับไปหาดทรายแก้วนะฮะ สัตหีบชลบุรีครับ เป็นหาดทรายที่สวยงามเหมือนกันนะครับ หาดทะเลที่แบบ น้ำสีฟ้านะครับ อ่าเราก็มาถึงหาดทรายแก้วกันแล้วนะครับ คนเยอะ มากนะ คน เยอะมากนะ วันนี้ เยอะ ทางโซนนู้นเยอะนะครับ คนเล่นน้ำทะเลเยอะกันเลยนะฮะ เดี๋ยวกินข้าวอะไรก่อนค่อยจะลงไปเหมือนกันนะผม ไก่ย่าง
หนีบ่มมตัดเขาบ่ขาด
คือจั่งไก่ย่างส้มตำ
ต่อด้วยทุเรียนนะฮะ ไปกินส้มตำด้วยกัน
เสียงคลื่นกำลังดี น้ำใสมากครับทุกคน เหมาะกับการลงเล่นน้ำมากๆเลย
อ่าครับตอนนี้เราก็อยู่ในน้ำทะเล ที่หาดทรายแก้วนะครับสัตหีบ น้ำใสมากเลย <laughs> น้ำใสมากเลยนะครับ ตอนนี้
โอ้ตรงนี้สวย
เวลา
ตรงนี้
พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วครับค่ำไปบ่าย เดี๋ยวจะเอากล้องขึ้นไปไว้แล้วเดี๋ยวมันจะจมน้ำนะครับ
ถ่ายตรงนี้หน่อย
Wow.